โต้วาที หัวข้อเรื่อง เมาลิด บิดอะฮ์ต้องห้าม หรืออิบาดะฮ์ที่มีคุณธรรม ฝ่ายวาฮาบี ผู้คัดค้านการจัดเมาลิด ผู้แทนฝ่ายวาฮาบี เราขอยืนยันอย่างแน่วแน่ว่า การจัดเมาลิดถือเป็นบิดอะฮ์ที่ไม่มีมูลรากในยุคของซะลัฟ และเป็นการฝ่าฝืนแบบอย่างของท่านนบี 1. ไม่เคยปรากฏในยุคซะลัฟ ท่านนบีไม่เคยทำ ไม่เคยแนะนำ และไม่เคยเห็นเศาะหาบะฮ์หรือฏาบิอีนทำ อิหม่ามมาลิกกล่าวว่า ผู้ใดก่อบิดอะฮ์แล้วเห็นว่าดี แท้จริงเขากล่าวหาท่านนบีว่าทำศาสนาไม่สมบูรณ์ อ้างอิง อัล อิติซอม อัจชาติบี 2. ศาสนาสมบูรณ์แล้ว อัลเลาะห์กล่าวว่า วันนี้เราได้ทำให้ศาสนาของพวกเจ้าสมบูรณ์แล้ว อัลมาอิดะห์ อายัดที่ 3 หลังจากศาสนาสมบูรณ์แล้ว การเพิ่มพิธีกรรมใหม่ คือการกระทำที่เกินเลย 3. การอ้างว่า มีเจตนาที่ดีไม่เพียงพอ ในการทำเมาลิด ท่านอิบนู มัสอุดกล่าวว่า มีหลายคนที่ต้องการความดี แต่ไม่บรรลุถึงมัน อ้างอิง ดาริมี ฝ่ายชาฟีอี ผู้สนับสนุนการจัดเมาลิด ผู้แทนฝ่ายชาฟีอี เราขอแสดงหลักฐานที่ชัดเจนว่า การจัดเมาลิดเป็นสิ่งที่สามารถกระทำได้ และเป็นหนทางหนึ่งในการแสดงความรัก และยกย่องท่านนบี 1. หลักฐานจากหะดีษและแนวทางในการนำเป็นหลักฐานทำเมาลิด ท่านนบีเคยถือศีลอดวันจันทร์ และกล่าวว่า นั่นคือวันที่ฉันเกิดมา แนวทางในการนำเป็นหลักฐานทำเมาลิด หะดีษนี้แสดงให้เห็นว่า ท่านนบีให้ความสำคัญกับวันเกิดของตนเองในเชิงอิบาดะฮ์ 2. อุลามาชั้นนำให้การสนับสนุน อิหม่ามอัสซุยูตี จากหนังสือ ฮุสนู มากอซิ คำตอบของข้าพเจ้าคือว่า ต้นแบบของการจัดงานเมาลิด ซึ่งได้แก่การรวมตัวกันของผู้คน การอ่านอัลกุรอานตามที่สามารถทำได้ การเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของท่านศาสดา ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัม และเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในวันประสูติของท่าน จากนั้นมีการจัดอาหารให้ผู้ร่วมงานรับประทาน แล้วแยกย้ายกันไป โดยไม่มีสิ่งใดเพิ่มเติมเกินกว่านั้น ถือเป็นบิดอะฮ์ที่ดี ซึ่งผู้กระทำจะได้รับผลบุญ เพราะเป็นการให้เกียรติสถานะของท่านศาสดา ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัม และแสดงความปิติยินดีและความสุขต่อการประสูติอันทรงเกียรติของท่าน อิหม่ามอิบนุ ฮายา อัล อัตกอลานี กล่าวว่า การจัดงานเมาลิดโดยพื้นฐานถือว่าเป็นบิดอะฮ์ ซึ่งไม่ได้มีการปฏิบัติในหมู่สลัฟช่วง3ยุคแรกของอิสลาม แต่อย่างไรก็ตาม หากเนื้อหาในการจัดงานนั้นประกอบด้วยสิ่งที่ดี และหลีกเลี่ยงสิ่งไม่ดี ก็ถือว่าเป็นบิดอะฮ์ที่ดี 3. การแบ่งบิดอะฮ์เป็นประเภทตามอุสูฟิก อิหม่ามนาวาวี กล่าวว่า บิดอะห์มี5ประเภท วายิบ มันดู ฮารอม มักรู และมุบา อ้างอิง จากหนังสือ ชันหูมุสลิม 4. เนื้อหาเมาลิดคืออิบาดะห์ ไม่ใช่ความบันเทิง กิจกรรมที่กระทำกันในการจัดเมาลิดได้แก่ การอ่านอัลกุรอาน ซิกรุลอ ศอลาวัต การให้ทาน และการเรียนรู้ชีวประวัติท่านนบี ล้วนเป็นสิ่งที่ศาสนาอนุญาต รอบที่2ขอย้ำว่า เนื้อหาสาระไม่เหมือนรอบแรก ฝ่ายวาฮาบี ผู้คัดค้านการจัดเมาลิด ตัวแทนฝ่ายวาฮาบี ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน พวกเราขอเริ่มต้นด้วยหลักการพื้นฐานในศาสนาอิสลามว่า ทุกการกระทำในศาสนาที่ไม่ปรากฏในยุคของท่านนบี และเศาะหาบะ ถือเป็นบิดอะห์ 1. ไม่เคยมีในยุคนบีและเศาะหาบัตไม่ปรากฏว่าท่านนบี หรือเศาะหาบัตเคยจัดงานเมาลิดหรือฉลองวันเกิดของท่านเลย และสิ่งที่พวกเขาไม่ทำในศาสนา ทั้งที่มีความสามารถทำได้ ก็ถือเป็นการบ่งชี้ว่าไม่ใช่ส่วนหนึ่งของอิสลาม ผู้ใดก่อเกิดสิ่งใหม่ ในกิจการของเรานี้ ศาสนาที่มิใช่จากมัน ก็ถูกปฏิเสธ บันทึกโดยบุคอรีและมุสลิม 2. บิดอะห์ทุกอย่างคือความหลงผิด ท่านนาบี กล่าวว่า ทุกบิดอะห์คือความหลงผิด และทุกความหลงผิดอยู่ในนรก หะดีษซอฮียะห์ เมาลิดคือสิ่งที่เพิ่มขึ้นในศาสนา และท่านนบีเตือนอย่างหนักถึงบิดอะห์ เพราะมันเปิดช่องให้ศาสนาเปลี่ยนแปลงจากรากฐานที่บริสุทธิ์ 3. ความรักท่านนบีไม่ใช่ด้วยการฉลอง แต่ด้วยการปฏิบัติตามสุนนะห์ หากเรารักท่านนบีจริง เราควรแสดงออกด้วยการปฏิบัติตามแนวทางของท่าน ไม่ใช่การสร้างพิธีกรรมใหม่ตามความพึงพอใจของมนุษย์ ฝ่ายชาฟีอี ผู้สนับสนุนการจัดเมาลิด ตัวแทนฝ่ายชาฟีอี เราขอชี้แจงในสิ่งที่ท่านนำเสนอเป็นข้อข้อ ดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ที่ท่านกล่าวว่า เมาลิดไม่เคยมีในยุคนบีและเศาะหาบัต ขอชี้แจงดังต่อไปนี้ แม้ว่าการเฉลิมฉลองเมาลิดจะไม่ปรากฏในยุคของท่านนบี หรือเศาะหาบัต แต่การกระทำที่ดี ซึ่งไม่ขัดกับหลักการศาสนาอิสลาม สามารถถือเป็น บิดอะห์ฮัสนะห์บิดอะห์ที่ดีได้ หลักฐาน ท่านอุมันอิบนุข้อตอบ กล่าวว่าเกี่ยวกับการรวมละหมาดตะรอวีว่า บิดอะห์นี้ช่างดี จริงๆ แสดงให้เห็นว่าการกระทำใหม่ที่ดี และไม่ขัดกับหลักการศาสนา สามารถยอมรับได้ อิหม่ามอัชชาฟิอี กล่าวว่า สิ่งใหม่ในศาสนา มีสองประเภท สิ่งที่ขัดกับอัลกุรอาน ซุนนะห์ หรืออิจมา ถือเป็นบิดอะห์ที่หลงผิด และสิ่งที่ไม่ขัดกับหลักการเหล่านี้ ถือเป็นบิดอะห์ที่ดี ข้อ 2 ที่ท่านกล่าวว่า บิดอะห์ทุกอย่างคือความหลงผิด ขอชี้แจงว่าคำว่า บิดอะห์ในหะดีษหมายถึงสิ่งใหม่ที่ขัดกับหลักการศาสนา แต่ไม่รวมถึงการกระทำใหม่ที่ดี และสอดคล้องกับหลักการศาสนา หลักฐานที่เรานำเสนอคือ ท่านนบีมุฮัมมัดกล่าวว่า ผู้ใดที่ริเริ่ม ขอย้ำอีกครั้ง ผู้ใดที่ริเริ่ม สิ่งดีในอิสลาม เขาจะได้รับผลบุญจากการกระทำนั้น และผลบุญของผู้ที่ปฏิบัติตามเขา โดยที่ผลบุญของพวกเขาไม่ลดลงเลย บันทึกโดยมุสลิม การกระทำใหม่ที่ดี เช่นการจัดเมาลิด เพื่อระลึกถึงท่านนบี และส่งเสริมความรักต่อท่าน ถือเป็นการกระทำที่ดี และสอดคล้องกับหลักการศาสนา ข้อ 3 ที่ท่านกล่าวว่า ความรักท่านนบีไม่ใช่ด้วยการฉลอง แต่ด้วยการปฏิบัติตามสุนนะห์ เราขอชี้แจงและยกคำชี้แจงให้กับอุลามาผู้ยิ่งใหญ่ 1. อิหม่ามอิบนุฮะยัต อัลไฮตามี ผู้เขียน หนังสือฟาตาวี ฮาดีซียะ กล่าวว่า การเฉลิมฉลองเมาลิด หากไม่มีสิ่งต้องห้าม ก็ถือเป็นบิดอะห์ที่ดี 2. อิหม่ามอิบนุยะลา อัลบูกีนี หนึ่งในนักวิชาการระดับสูงของมัซฮับชาฟีอี ในหนังสือ หาวาซี อาลา ชันฮิ มินฮัต กล่าวว่า การแสดงความยินดีและดีใจต่อวันประสูติของท่านนบี ถือเป็นสิ่งที่น่าส่งเสริม 3. อัลหาฟิด อิบนุดียะ อัลกันบี ท่านเป็นอุลามา ผู้เชี่ยวชาญด้านหะดีษแห่งอัลอันดาลุสในศตวรรษที่ 7 ฮิจเราะห์ และเป็นผู้แต่งหนังสือ ตันวี ฟี เมาลิดี บาซิ นาซิ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในงานเขียนสำคัญเกี่ยวกับเมาลิด ในหนังสือดังกล่าว ท่านกล่าวว่า ข้าพเจ้าพบว่าการจัดงานเมาลิดนั้นประกอบด้วยสิ่งดีงามหลายประการ เช่น การอ่านอัลกุรอาน การแจกจ่ายอาหาร การบริจาคทาน การขับร้องบทสรรเสริญท่านนบี และการแสดงความยินดีต่อการประสูติอันทรงเกียรติของท่านนบี ศอลเลาะห์ อะลัยฮิ วะสลัม วาฮาบี จากสิ่งที่ท่านนำเสนอ สามารถรับฟังและพิจารณาได้ หากยังอยู่ภายในกรอบของหลักการอิสลาม ซาฟีอี แน่นอนว่า สิ่งใดที่ผิดก็คือผิด เราจำเป็นต้องมีสติแยกแยะให้ชัดเจน